ชาเรียนแล้ว
ชานเร็วชาน
ตามที่แล้ว ระวังกันด้วยฮะ สวย โอเค ระวังกันด้วยฮะ เฮ้ย
เฮ้ยเซฟ
ทำไมทีมนี้เขามาวิ่งจังเลย ระวังกันด้วยครับ
โอ้โห
ตรงกลาง
พี่เฟลนี่ให้
ตรงกลาง
ยังไง กลับไปที่พี่เฟลนี่ โยกไปหนึ่งที กลับไปที่พี่เซนเตอร์ หาแนวลึกจ่ายเข้าไปแนวลึกที่พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สคลองบอลได้ ย้อนกลับมาแล้วเท้าขวา
ตัวรอแล้วจะซัดจากแถวสอง เซฟแล้วพี่ดิวซ้ำอีกหนึ่งทีเอ้ายังซ้ำได้
ระวังด้วยเอ้าเอ้ย
ติดอยู่
โอ้โห
อุ้ย
พี่บอล
พี่บอลเคลียร์ยังไม่ติดยังไม่พ้นโอ้
ยังไม่พ้นแถวสองยังเก็บได้
พี่เฟลนี่มองหาออกไปทางซ้ายที่พี่แบงค์
ออกขวาซ้าย พี่แบงค์เท้าซ้ายยก
โยนเข้ามาลูกนี้พี่เฟิร์สจับได้แล้วก็
เอ้าพี่เฟิร์สจับได้ ออกหลังไป
พี่นุ้ยคึงรอจังหวะ
กลับ ย้อนไปใหม
กลับไปเส้นใหม่ที่พี่ตุ้ง่ ให้ไปที่พี่ เทิร์นแล้วระวังนะครับ ข้างหลังระวังนะ
เอ้ยหมุนซีดานเทิร์นลูกนี้ไม่ติดเท่าไหร่ระวังกันด้วย
สีดานเทิร์นระวังนะ
อุ๊บระวังฮะ
พี่โอ้ย ระวังนะพี่นุ้ย
อึ๊บยิง
โอ
เรียบร้อย
้ นุ้ย พี่เวดึงคึงไว้อยู่คึงไว้อยู่ยังไปได้อยู่พี่เวแตะวิ่งไปแล้วหญิงอัดเสาแรกชนเสา อุ้ยพี่นุ้ยยังได้บอลไหมเอาติดพี่มดได้บอล พี่มดกลับมาที่เอาโดนตัด
โอ้ยยังกระสอบกันมาโอ้โหส่งไปส่งกลับ โอ้ย ขอดีเผื่อดิวยิง
ค่าน้ำเท่าไหร่นะบอกพี่พลอยสิวันนี้
175
อยู่กัน
175
คนละขวด โอเค